สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสุหม่องสุบ่อนครับผม แลงนี้พ้อกับพ่อใหญ่ชายพาเลาะคือเก่า <laughs> พ่อใหญ่ชายพาเลาะสิพามาใส่ตุ้มปลาไหลครับผม มื้อนี้ปลาไหลสามตุ้ม ปลาไหลสามหลังครับผม มีสามหลัง อีกอย่างหนึ่งหมายใส่กับบ่หลายครับพี่น้องผม มากับเหยื่อหอยเชอรี่ ผสมกับปูครับผม ผสมกับอีปู ทุบๆ แล้วก็เอามาผสมกันครับผม เป็นเหยื่อ หมายใส่นี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับผม หมายใส่ตุ้มปลาไหลของพ่อใหญ่ชายครับ เป็นหนองสาใหญ่ของแม่ครับผม นาท่านแม่ครับผมนี่ ติดห้วยครับพี่น้องผม นี่ บรรยากาศตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังดี อากาศเย็นสบายดีครับผม เวลาตอนนี้ก็เกือบๆ สิ 6 โมงแลงแล้วพี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศแดดร่มลมตกครับผม ไปพี่น้องพร้อมแล้วไปใส่กันเลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอ้ แมงขี้เต่า ทีแรกก็ใส่เหยื่อก่อนพี่น้อง บ่ทันใส่มา <laughs> ฟ้าวฟ้าว คาสามเขา คายากสามเขาครับผม สามข้าว ใส่ลงไปหลายๆ พี่น้อง ถ้ามื้ออื่นบ่ได้ก็ใส่ไว้ต่อเลยครับผม นี่ครับผม <laughs> สามข้าว สามข้าว คายากครับผม ผู้ใดสามเขาแล้วก็บอกพ่อใหญ่ชายแหน่เด้อ <laughs> ของพ่อใหญ่ชายสามท่านแล้ว ใส่กันเลย หมายนี่บ่ได้ใส่จักเทื่อพี่น้องปีนี้ ว่าสิมาใส่หลายเทื่อก็บ่ได้ใส่ เรียบร้อยไปหนึ่งหลังพี่น้อง หมายนี่ว่าสิมาใส่โดนแล้วล่ะ บ่ได้ใส่จักเทื่อ เป็นหมายนาน้ำท่วมครับพี่น้องผม ช่วงน้ำขึ้นนี่บ่ แถวนี้ไปพายเรือครับผม น้ำท่วมหัวเยียนมือ <laughs> หม่องพ่อใหญ่ชายยืนอยู่นี่ก็ท่วมลิบ ไปหลังต่อไปเลยครับผม บัดตุ่มปลาไหลก็บ่ได้ใส่โดนพี่น้อง จนลืม จนจำหน้าปลาไหลบ่ได้ <laughs> จำหน้าปลาไหลบ่ได้ล่ะ แต่ว่าปลาไหลมันสิจำหน้าพ่อใหญ่ชายได้หรือบ่ผู้นี่บ่ฮู้ <laughs> หมานหรือไม่หมาน หลังใดหมานสิหากินเองมันดอกครับผม มีตุ้มอยู่สามหลัง ท่านนี่ไปซื้อไหมครับผม <laughs> สามหลัง คนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด <laughs> กาสิได้บินมาคือนกเจ้า ถ้าสิบ่ได้ก็บินหนีคือนกเจ้าคือกันครับผม <laughs> เรียบร้อยสองหลังครับพี่น้องผม มาดักปากสานี่ละ คิดว่าเพิ่นสิออกมาหากินเพราะว่า <laughs> ความคิด ความคิด หลังสุดท้ายใส่นี่พี่น้อง ใส่ตรงนี้เลย หามันออกมาหากิน ออกมาหากินกลางคืน หามันมาพ้อ หามันเข้าครับผม นี่ครับพี่น้องผม นี่ครับผม ใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยสามหลังแล้วครับผม ตั้งพบอยู่นี่ หมานบ่หมาน เดี๋ยวมื้ออื่นจังมาลุ้นกันครับผม <laughs> นี่บรรยากาศ น้ำกำลังลงครับพี่น้อง พ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับผม พ้อกันกับบรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับผม ตะเว็นกำลังสิขึ้น เช้านี้พ่อใหญ่ชายก็สิพามาลุ้นยามตุ้มปลาไหลสามตุ้มดอกพี่น้อง ใส่ไว้สาใหญ่นี่ครับผม นี่มีแต่ผักตบพุ้นอะ หมายงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปลาไหลมันสิเข้าหรือบ่เข้า มีโตหรือบ่มีครับผม เพราะว่าน้ำมันกว้างครับผม น้ำมันออกไปพู้นพุ้นครับผม บ่ฮู้ว่าปลาไหลมันสิไปไสเนาะ หมานจังได๋บ่หมานก็บ่ได้ครับผม <laughs> หาอยากหากินแบบธรรมชาติ หากินกับธรรมชาติเป็นจังซี่ล่ะครับผม มาลุ้นหลังแรกเลย จะหมานหรือไม่หมาน มีโตบ่ครับผม จะพอได้คั่วหรือเปล่า คิดอยากคั่วปลาไหลหลายมื้อละ มาลุ้นกัน ลุ้นกัน เข้าหรือบ่เข้า มีแต้มหรือไม่มี โอ้ มีอยู่พี่น้อง มี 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 มีครับผม หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มงามๆ นี่ครับผม มาแล้วครับผม หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม พอได้คั่ว พอได้คั่ว <laughs> ฮ่าฮ่า มาแล้วหลังแรกหนึ่งแต้ม ลุ้นหลังต่อไปพี่น้องผม มาลุ้นหลังที่สอง หลังแรกก็โดนซะแล้วหนึ่งตัว โตบ่ใหญ่ปานใด หลังนี้เป็นจังได สิมีโตบ่ จะมีตัวหรือเปล่า หรือว่าจะกินแห้ว มีหรือเปล่า โอ้ หลังนี้เงียบครับพี่น้องผม เงียบเลย แห้วเลย เป่า ว่างเป่า อ่ะ ว่างเป่าก็บ่เป็นหยัง สองหลังได้หนึ่งแต้ม ยังถือว่าหมานอยู่ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังสุดท้าย ตั้งพะวออยู่ไฮ่นาครับผม ดักไว้ ดักไว้ไฮ่นาหาเพื่อว่าเพิ่นออกมาหากินทางไฮ่นานะ ออกจากสามา มาหากินทางไฮ่นาก็สิมาจ๊ะเอ๋โลดพะนะ พะนะ พะนะ หมานหรือบ่หมาน เป็นจังใด แห้ว แห้วครับพี่น้องผม โอ้ย ได้แต้มเดียว หลังนี้ก็แห้ว ครับผม เป็นอันว่าตุ้มสามหลังเฮา ได้แต้มหนึ่ง อ้าว บ่เป็นหยัง ใส่ไว้คือเก่าครับพี่น้อง เพิ่นว่าใส่ไว้บ่เป็นหยัง เหยื่อบักหอยเชอรี่ใส่ไว้อีกมันแฮงเข้าดีเพิ่นว่า อ่ะ ลงไป นี่ครับผม แต้มพอดีขั่วกินผู้เดียวครับผม กินหลายคนบ่ได้มันสิบ่อิ่ม <laughs> กินผู้เดียว กินผู้เดียว เดี๋ยวสิใส่ไว้อีกพี่น้อง มื้ออื่นมาลุ้นยามเอาเลย ครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายเด้อครับเด้อ ได้แต้มเดียวกะถือว่าหมานอยู่ครับผม นี่ครับผม ถือว่าหมานพอได้ขั่วได้อ่อม <laughs> เดี๋ยวสิใส่ไว้อีก ใส่ไว้ต่อครับผม เพิ่นว่าใส่ไว้อีกบาดนี้แฮงเข้าดีว่าซั่น เหยื่อมันเริ่มสิมีกินแล้วนะเพิ่นว่า เหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ